เพียงการตัดสินใจแค่ชั่วข้ามคืนกลับพาตนเองไปสู่อะไรที่ไม่คุ้นเคย วันนี้เอ็มจะพาทุกคนเดินทางไปทำกิจกรรมที่เอ็มเองก็ไม่เคยทำนั่นคือการล่องแก่งที่แก่งหินเพิงจังหวัดปราจีนบุรี และไปผ่อนคลายกับบรรยากาศสบายๆที่น้ำตกธารทิพย์
สวัสดีครับ Welcome to Msiri นะครับ อยู่กับผมเอ็มนะครับ วันนี้เอ็มจะพาเดินทางนะครับ ไปล่องแก่งที่แก่งหินเพิงนะครับ ก็ไปครับออกเดินทางครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครึ่งนะครับ
ก็ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดนครปฐมแล้วนะตีสามห้าสิบหกนาที ตอนนี้เรามาถึงปั๊มที่นัดกันไว้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ตีสี่ ยี่สิบหกนาทีนะครับ ออกเดินทางจากนครปฐมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงสามสิบห้านาทีนะ กับสองร้อยกว่ากิโลนะครับ แล้วเจอกันครับ
ตอนนี้ก็มีรถน้องในกลุ่มเขา เหมือนจะยางรั่วนะครับ ตอนนี้ ก็ตีห้า สี่สิบเจ็ดนาที มันก็ไม่หาร้านค่อนข้างยากนะครับ ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีนึง ไปครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงครึ่งนะ ก็มาแวะดูร้านปะยางนะครับ มาดูยางน้องที่ บอกว่าน่าจะรั่วนะ เดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ออกเดินทางกันต่อ
ตอนนี้เราน่าจะถึงตัว เมืองของปราจีนบุรีแล้วนะ ตอนนี้เจ็ดโมงสิบสองนาทีก็ เดี๋ยวเรายังจะต้องเดินทางกันอีก ห้าสิบสองกิโลนะครับ ประมาณ ประมาณห้าสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งแหละ ประมาณนี้ มาถึงด่านชำระเงินแล้วนะครับ
มีคนเดียว
ครับ ขอบคุณครับ เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใหญ่สี่สิบบาท ผมลืมเอารองเท้ามานะเราดูเจ้าหน้าที่เขาให้รองเท้า ฉันแล้ว ยอดก็เดี๋ยวไปใส่เสื้อชูชีพอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าเต็นท์หินเพิงรีสอร์ทของป้าฉลาดนะครับ ซึ่งเป็นทัวร์ในครั้งนี้ที่เอ็มจองมานะ มาถึงเราก็มาลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมกับร่างกายของเรานะ เตรียมตัวเสร็จแล้วเราก็แวะถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นรถที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ ขึ้นรถจากหน้าเต็นท์ไปสักประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จะถึงจุดเริ่มเดิน โอ้ชิบหายแล้ว ยังไม่ได้เริ่มเลยทุกคน นี่รองเท้าที่เจ้าหน้าที่ให้มา เรียบร้อยไปแล้วครับ น้องหลุดไปเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยช่างดาวลูกพ่อ พี่ๆเจ้าหน้าที่แบกเรือเดี๋ยวเขาแบกเรือตามเราไป พักแน่พี่ นี่เรามาถึงกันแล้ว อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มสตาร์ทนะ นี่เขาเขียนว่าแก่งหินเพิงลึก สอง เมตร สถานการณ์น้ำ เห็นป้ายบอกอะนะ สถานการณ์น้ำเป็นยังไง แล้วก็ความลึกเท่าไหร่ เป็นมา สองจุดห้า กิโล เพื่อมาเริ่มจุดสตาร์ทตรงนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่เข้ามาเซ็ตเซ็ตเรือเซ็ตอะไรนะแต่ถ้าเขาเซ็ตเสร็จแล้วก็เริ่มกันครับ
กรณีลงแก่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าให้เก็บไม้พายจับเชือกนะครับให้เก็บไม้พายตามความยาวของลำเรือแบบนี้ และจับเชือกเส้นสีแดงที่อยู่ในเรือสีน้ำเงินนะครับ ครับ กรณีเรือเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับ อย่าจับเรือ นะครับ อย่าจับเรือ อย่ากอดกัน นะครับ ให้ผลักออกไป ให้ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ เพื่อการช่วยเหลือของผมจะง่ายขึ้น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไป ไปเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก็ล่องแก่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เรามาถ่ายคู่กับนี่ผู้พิชิต แก่งหินเพิงนะครับ สนุกมาก น้ำเข้าจมูก เรือเกือบคว่ำแต่ไม่คว่ำ สุดยอด เดี๋ยวเสื้อไปคืนครับ ก็ตอนนี้ออกจากแก่งหินเพิงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาที่จุ่มน้ำนั่งเล่นริมน้ำกันชิวๆ ชื่อว่าน้ำตกธารทิพย์นะครับ ห่างจากที่นี่ประมาณ ห้าสิบกว่าโลนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละนะครับ ก็เดินทางกันต่อ เมื่อกี้ไปล่องแก่งมาสนุกมาก จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ทำกิจกรรมล่องแก่งอะไรแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยนะครับ ก็สนุกดีครับ ก็เดี๋ยวไปน้ำตกกันต่อครับ อ่ะ เดินทางต่อ ไม่รู้จะได้ยินไหมนะ แต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกนะครับ แล้วเราหยิบกล้องถ่ายไม่ทันนะเราเลยต้องรีบเก็บกล้องนะครับ โอ้มาแบบไม่ทันตัวเลยเมื่อกี้ นี่ก็อยู่ที่น้ำตกน้ำตกธารทิพย์นะครับทุกคน
เย็นไหมน้ำเย็นไหม
อันนี้ถือเป็นว่า แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะ ก็พื้นที่นี้ถือเป็นพื้นที่ของอุทยานเพราะฉะนั้นก็เป็นของหน่วยงานราชการด้วยนะ ก็เวลาเปิดปิดก็แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ น้ำตกก็จะยาวไปเลยนะเป็นทางยาวไปเลยแล้วก็สองข้างทางตรงนี้จะมีแค่ให้นั่งแล้วก็มีร้านค้าด้วย นี่ทุกคน ดูบรรยากาศครับ บอกให้เพื่อนๆเขาลงเล่นนะผมขี้เกียจเปลี่ยนชุดละ
เตาเหมือนอยู่ใน ตู้เย็นเลย
อ่านมาหน่อยเร็ว เออ เราไม่เล่นเราก็พยายามเดินให้ได้ทุกมุมนะ <laughs> อ่า น้ำเย็นนะคะ ครับมันก็ประมาณนี้นะครับกับทริป ไม่ได้นัดล่วงหน้าของเรานะ ก็ตั้งแต่ล่องแก่งนะครับ ล่องแก่งหินเพิงแล้วก็มานี่น้ำตก ธารทิพย์นะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวขี่รถกลับบ้านเลย ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับกับกาญจนบุรี ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม กันด้วยนะครับในคลิปต่อๆไปนะว่าจะเดินทางไปที่ไหนอีกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฮะ